สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับเซียนซองคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเซียนสองก็มีแนวทางเลขลาวมาฝากค่ะ แนวทางเลขลาวรวมห้าสำนักในคลิปเดียวนะคะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังนะคะจากใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะบ่พลาดแนวทางดีๆของทางช่องบุญนำโชค เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนซองนะคะ ช่วงบ่ายๆค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ บ่ายวันพุธนะคะ วันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก ค่ะ มื้อนี้ก็มีเลขลาวอีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ ก่อนหน้านี้นะคะเซียนซองก็ได้ลงไปแล้วหนึ่งแนวทางเนาะก็คือบทสัมภาษณ์นะคะ แนวทางเลขลาวบวกห้าน้อยนะคะ ของผู้เฒ่านำโชคนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสุระเมืองอุบลนั่นเองนะคะ ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับพ่อนะคะ เรายังบ่เห็นคลิปของพ่อเนาะกับฝากเข้าไปเบิ่งเข้าไปพิจารณาแนวทางของพ่อนำนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขลาวนะคะ จะเป็นคลิปรวม รวมห้าสำนักในคลิปเดียวนะคะ โดยคลิปนี้นะคะก็จะประกอบด้วยเซียนแง่นะคะเซียนโคราช น้องโอเล่เซียนสองห้องนะคะ แล้วก็หนุ่มอุบลคนสิรินธรนะคะ หรือว่าพ่อเซียนสิรินธรนั่นเองนะคะเบาๆหลายใหญ่ห้างคุณพ่อคุณแม่นะคะ มือนี้เส้นซองมาสีค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี จะเบิ่งจะพิจารณาบ่ท่านเนาะขอจดจัดฟาดยาวเลยแล้วกันนะคะ ขอเริ่มสำนักแรกเลยนะคะ ขอเปิดตัวสำนักแรกคลิปนี้ เปิดกันที่แนวทางเลขลาวของเซียนแง่ค่ะ เลขลาว สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก นะคะ นี่อ่ะโชว์ไปพร้อมอ่านไปพร้อมนะคะ เห็นบอคุณพ่อคุณแม่อ่า เลขลาววันนี้ของเซียนแง่นะคะ มันคือบอกคอยชัดคุณพ่อคุณแม่ให้จังใดดีเนาะเอาฟังเซียนซองเอาเด้อคุณพ่อคุณแม่เด้อ แสงหลายคักนะคะ อาจจะเบิ่งบ่ค่อยชัดปานใดนะคะ ฟังเซียนซองอ่านนำเนาะ วันนี้นะคะเซียนแง่บอกว่าเด่นวิ่งไปที่เก้านะคะ จับคู่มาให้ก็มี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ กันไปที่ หกเก้า หกสี่ แล้วก็ หกศูนย์ ค่ะ ส่วนโตของเซียนแง่นะคะ มักแห้งไปที่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าสี่ เนาะ ตัวเน้นของเซียนแง่วันนี้นะคะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าสี่ นะคะ เซียนสองวงกลมไว้ให้แล้วคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ อ่า โอเคนะคะ ต่อสำนักที่สองกันเลยนะคะ ต่อกันที่แนวทางเลขลาวนะคะของ อ่าเซียนสองห้องค่ะ นี่ เลขลาววันนี้ของเซียนสองห้องนะคะ นี่ บอกว่าเด่นวิ่งไปที่เจ็ดกับสี่นะคะ จับคู่มาให้นะคะก็มีเจ็ดห้า เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง ห้าสี่ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง กันไปที่สี่สี่ เจ็ดเจ็ด แล้วก็เก้าเจ็ดค่ะ มีเท่านี้แคนแคนเท่านี้เลยคุณพ่อคุณแม่ ส่วนโตของพ่อเซียนสองห้องนะคะมือนี้มักแห้งไปที่ เจ็ดห้า เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดหนึ่งนั่นเองค่ะ โตที่วงกลมแดงๆหันละนะคะโตเน้นของพ่อเพิ่นนะคะชอบส่วนตัวนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ อ่า ต่อสำนักที่สามกันเลยนะคะต่อกันที่แนวทางของน้องโอเล่ค่ะ นี่ เลขลาววันนี้ของน้องโอเล่นะคะ บอกว่าเด่นวิ่งไปที่เจ็ดกับแปด จับคู่มาให้ก็มีเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดแปด แปดสี่ค่ะ ส่วนเลขสามตัวนะคะ สี่แปดศูนย์ สี่แปดเจ็ด สี่แปดแปด ห้าแปดสี่ เจ็ดแปดหนึ่งค่ะ ส่วนโตของน้องโอเล่นะคะมักแห้งไปที่เจ็ดแปด แปดหนึ่ง แปดแปด และกับแปดสี่เนาะ เน้นๆสำหรับเลขลาววันนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะอันนี้คือแนวทางเลขลาวคุณพ่อคุณแม่ บ้านนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับห้าน้อยเนาะนี่เอาแคปหน้าจอไว้นะคะ มีหน้าน้อยมาฝาก เอฟ ซี คือเก่านะคะน้องโอเลว่าห้าน้อยเดินดีคัก เอาไปเบิ้งเอาไปพิจารณาน้ำแน่นะคะ อ่า นี่เอาแคปเต็มๆไว้คุณพ่อคุณแม่ นี่ โอ้แสงเขากล้องคักนะคะ เอฟ ซี จะเห็นตัวเลขบ่เนาะบาทที่นี่ เอา ต่อนะคะต่อสำนักที่สี่ค่ะ มาถึงสำนักที่สี่แล้วนะคะต่อกันที่แนวทางเลขลาวของเซียนโคราชค่ะ นี่ วันนี้เซียนโคราชบอกว่าเด่นวิ่งรูดไปที่สี่กับเก้าค่ะ จับคู่มาให้ก็มีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า หกสอง เจ็ดสอง หกสี่ ชุดกันอีกสี่หางนะคะ กันไปที่เก้าหนึ่ง สี่ศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเก้าค่ะ เซียนโคราชมักแข้งอยู่สี่หางเนาะ ชอบส่วนตัวนะคะเน้นไปที่สี่สอง สี่เก้า เจ็ดสอง แล้วก็หกสี่ค่ะ และก็มีฝากเลขสามตัวไม่ เอฟ ซี พิจารณานำนะคะมือนี้ให้มาสามหางนะคะแล้วก็เลขสี่ตัวอีกสองหางเนาะ เลขสามตัววันนี้ก็มีสองเก สี่ สี่เก้าหนึ่ง เก้าหกสี่ค่ะ ส่วนเลขสี่ตัวนะคะ หกสองเก้าสี่แล้วก็เจ็ดสองเก้าสี่นั่นเองค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะ โอ้ยคือบอกมวนแต่ว่าเซียนสอง <laughs> ย่องเจ้าของก็เป็นโอ้ยเงินได้บาทนี่เอาเอาเอา เฮ็ดหยังก็เฮ็ดล่นเถาะเออเว้าอยู่ผู้เดียวดอกอืม <laughs> ปิดท้ายสำนักที่ห้านะคะเซียนสองขอปิดท้ายกันที่แนวทางของหนุ่มอุบลคนสิรินธรนะคะหรือว่าพ่อเซียนสิรินธรนั่นเองค่ะ นี่เลย เลขลาววันนี้นะคะของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ บอกว่าเด่นวิ่งไปที่แปดกับเจ็ดรองเก้านะคะ ฝากเน้นย้ำคือเก่านะคะเน้นตัววิ่งตัวรูดให้พ่อหน่อยนะนะคะเจนซองกะเว้าตามที่พ่อเน้นเลยนะคะ บัดนี้เราเบิ่งในส่วนเลขจับคู่เนาะ ที่พ่อเซียนสิรินธรจับมาให้นะคะก็มีแปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ค่ะ ฝากกันเบิ้ลสองหางนะคะกันเบิ้ลไปที่เจ็ดเจ็ดแล้วก็แปดแปดค่ะ ส่วนโตของพ่อเซียนสิรินธรนะคะ พอเพิ่นมากแห้งไปที่แปดศูนย์ แปดสอง เจ็ดศูนย์และก็เจ็ดสองเนาะ อ่า และก็มีฝากเลขสามโตไม่ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณานำนะคะเมื่อนี้ให้มาทั้งเบิดหกหางคุณพ่อคุณแม่ก็มีสามเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งแปด เจ็ดสามสี่ แปดหนึ่งเจ็ด สามแปดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดเก้านั่นเองค่ะ ช่วงนี้นะคะแนวทางตัวเลขของพ่อเซียนสิรินธรเนาะแตกสามตัวดี ดีนะคะ มันดีธรรมดานะดี ดี <laughs> ไทยก็แตกสามโตนะคะลาวก็แตกสามโตนะคะโอ้แม่นเพิ่นคำนวณจังไดนอคือเป๊ะแถะสะดิ เนาะ อ่ะ สำหรับแนวทางเลขลาวมื้อนี้นะคะกะคลิปนี้ก็ครบแล้วนะคะหาสำนักคุณพ่อคุณแม่นะคะก็สรุปว่า วันนี้นะคะแนวทางเลขลาวทางช่องบุญนำโชคนะคะก็มีทั้งหมดหกสำนักด้วยกันนะคะจังได เอฟ ซี กะลองพิจารณาเบิงเนาะเบิงให้ครบนะคะเอามาเปรียบเทียบกันเอามาวิเคราะห์ใส่กันว่า เลขลาวมื้อนี้นะคะตัวใดเป็นตะคือนะคะเป็นตะลงทุนตัวใดนะคะแล้วกะ เส้นซองกะขออวยพรให้เก่าหละคุณพ่อคุณแม่นะคะเลขลาวมื้อนี้บ่ว่าคุณพ่อคุณแม่สิยิสิจับตัวใดนะคะกะขอให้ออกตัวที่คุณพ่อคุณแม่เลือกไว้เนาะแล้วก็ให้ได้เฮให้ได้มานกันทุกคู่ทุกคนนั่นละบ่ว่าสิเป็นลาวเป็นฮานอยกะให้ได้ฉลองเนาะมื้อแลงนี่เนาะอย่ากินเถาะป่นปลาทูน่ะให้ได้กินหมูกระทะให้ได้กินลาบกินก้อยซะเออพูดอ่ะ <laughs> เฮงเบาลายเฮงใหญ่ห่างดีอ้าวสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็ชัดเจนแล้ว เดี๋ยวเซียนซองจะตามแนวทางเลขรัฐบาลไทยต่อคุณพ่อคุณแม่ มือนี้วันที่ สิบสาม แล้วเหลืออีกสามมือก็จะฮอดเลขไทยแล้วสันนี้เซียนซองนี่ฟ้าวตามแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากคือเก่านะคะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังแล้วนะคะก็ขอขอบคุณเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะคอยกดไลค์คอยกดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แนวทางหน้าจะเป็นแนวทางของไผกะฝากติดตามไว้นำเนาะสำหรับคลิปนี้เซนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ